สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด การแยกตัวในองค์ประกอบ3ป.เน้นแยกกันเดิน ไม่ว่าการปรากฏขึ้นของหนึ่งพรรคเศรษฐกิจใหม่ ไม่ว่าจะการปรับโครงสร้างและจัดระเบียบภายในพรรค 1 พลังประชารัฐ สามารถอธิบายได้ ไม่ว่าจะมองผ่านภาพของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ไม่ว่าจะมองผ่านคำอธิบายท่วงทำนอง ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเข้าใจบิ๊กน้อยต้องทำอย่างไร โดยพื้นฐานต้องเข้าใจ การเข้ามาของอดีตแม่ทัพภาคที่2และ1 การเข้ามาของฝ่ายหารายได้จากมูลนิธิป่ารอยต่อ ภายในโครงการใหม่ในพลังประชารัฐ รูปธรรมทั้งหมดนี้เท่ากับยืนยันการบริหารจัดการ2พรรคการเมืองในทิศทางที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกำหนดไว้ ถามว่าทิศทางนี้เป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ ใครที่ติดตามสถานการณ์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับแต่วิกฤตในเดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมา ก็มองเห็นจังหวะการเคลื่อนไหว เป็นการเคลื่อนไหวที่จะกำจัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกไป เป็นการเคลื่อนไหวที่จะรุกเข้าไปในการควบคุมพรรคพลังประชารัฐ จึงปรากฏตัวละครอย่างนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จึงปรากฏตัวอย่างนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์อย่างนายสมศักดิ์เทพสุทิน อย่างนายสุชาติชมกลิ่น อย่างนายสันติพร้อมพัฒน์ เปิดยุทธการรุกไล่ร้อยเอกธรรมนัส ในที่สุดก็นำไปสู่การจัดตั้งพรรคเศรษฐกิจไทย และ 2 นำไปสู่การดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา นี่เป็นชัยชนะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงละหรือ การประชุมใหญ่พรรคพลังประชารัฐที่ นครราชสีมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมายิ่งสะท้อน ถึงการนำทางทางการเมือง ว่าอยู่ในมือของใคร อยู่ในมือของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เห็นได้จากการนำเอาสองนายพลที่ทำงานอย่างใกล้ชิดเข้ามามีตำแหน่งภายในพรรคพลังประชารัฐ เหมือนที่เคยแต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา แม้ว่าณวันนี้ จะไม่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอยู่เรียงเคียงกาย แต่ตำแหน่งเหรัญญิกพรรคก็ยังเป็น นฤมลภิญโญสินวัฒน์ ไม่มีตำแหน่งให้นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ยิ่งการดำรงอยู่ ของกลุ่มสามมิตร ไม่ว่าจะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ไม่ว่านายสมศักดิ์เทพสุทิน ไม่ว่านายอนุชานาคาสาย ยิ่งเลื่อนลอย นี่ย่อมมิใช่สภาพที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการ กระบวนท่าของกลุ่ม3ป.จึงดำเนินไปอย่างแบ่งแยกแตกทิศทางออกมาอย่างเด่นชัด มิอาจปิดบังอำพรางเอาไว้ได้ นั่นก็คือ 1 ป.กับ 2 ป. 1 ป.กลุ่มพลังประชารัฐ กลุ่มพรรคเศรษฐกิจไทย และมีแนวโน้มว่า 2 ป.จะต้องรีบเร่งในการอัดฉีด พรรครวมพลังสร้างไทย โดยเร็วถามว่ายุทธการแยกกันเดิน เช่นนี้เมื่อรวมกันตีจะเป็นเช่นใด ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยเตรียมยื่นกมธ.ปปช.สอบคลิปเสียงแรมโบ้จุรีพรปมเงิน 15 ล้าน พรุ่งนี้เช้าเข้าข่ายทุจริตเลือกตั้ง 6 เมษายน นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง ในฐานะที่ปรึกษา ประธานคณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสาธารณะถึงคลิปเสียง การสนทนาระหว่างนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับนางจุรีพรสินธุไพร ข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรับเงิน 15 ล้านบาท เพื่อไปใช้ในการเลือกตั้ง ซึ่งใช้เงินรวมกว่า 100 ล้านบาท และการเอ่ยปากขอเงิน 15 ล้านบาท เพื่อนำมาใช้ในการดูแลผู้ใหญ่สำหรับการเลือกตั้งในอนาคต ตนเห็นว่าการกระทำดังกล่าวน่าจะมีลักษณะเข้าข่าย ความผิดทั้งในเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสความผิดเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และความผิดเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามประมวลกฎหมาย จริยธรรม ของข้าราชการการเมือง ซึ่งมีทั้งโทษทางอาญาและการตัดสิทธิ์การเลือกตั้ง ดังนั้น 7 เมษายน เวลา 8:45 น.ตนจะยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานกมธ.ปปช.เพื่อดำเนินการตรวจสอบคลิปเสียงดังกล่าว และเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อเท็จจริง เพื่อนำไปสู่การดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด โง่จริงหรือแกล้งโง่ ก้าวไกลเย้ยบิ๊กตู่อาจตายเพราะแรมโบ้จี้ปลดเส้นคลิปหลุด เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2565 นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สส.กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีในฐานะรองประธานแก้ไขสลากกินแบ่งเกินราคาและหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ สนทนากับนางจุรีพร สินธุไพร ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเรื่องเงิน 15 ล้านบาทที่เกี่ยวโยงกับบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุได้ฟังคลิปเสียงดังกล่าวแล้ว และได้ตักเตือนนายเสกสกลไปแล้ว ว่า อยากถามพลเอกประยุทธ์ว่าท่านโง่จริงๆหรือแกล้งโง่ที่แยกไม่ออกว่าบทสนทนาในคลิปเสียงเป็นการพูดเล่นหรือพูดจริงปัจจุบันนายเสกสกลเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจซึ่งใครๆก็รู้ว่าความจริงแล้วคณะทำงานชุดนี้ก็เป็นแค่คณะทำงานที่เดินหน้า ตัดท่อน้ำเลี้ยงคู่แข่งทางการเมืองของรัฐบาล นายณัฐชากล่าวต่ออีกว่า นายกควรตรวจสอบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นายเสกสกลไปตรวจจับมาได้นั้น จะถูกนำไปกระจาย ต่อด้วยกลไกในตลาด ให้ทันงวดที่ยึดไป สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่เกิดขึ้น แต่นายกนั้นกลับเชื่อทันทีว่า รายละเอียดที่ปรากฏในคลิปเสียงที่มีการตกลงแบ่งผลประโยชน์กันนั้นเป็นการพูดเล่น และยังยืนยันให้นายเสกสกลทำหน้าที่ต่อไป ตนในฐานะ ตัวแทนของประชาชนรู้สึกเคลือบแคลงใจต่อกรณีการกินรวบของกระบวนการที่อ้างว่าตั้งมาเพื่อตรวจสอบเช่นนี้สิ่งที่นายกต้องทำคือ ทำเพื่อความกระจ่างต่อสังคม คือการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและปลดนายเสกสกล ออกจากประธานคณะทำงานดังกล่าวทันที หรือแม้กระทั่งต้องปลดออกจากตำแหน่งต่างๆทางการเมืองหรือตำแหน่งที่นายเสกสกลขอไปให้ใครคนใดบ้างมีผลประโยชน์หรือไม่ นายณัฐชายังกล่าวอีกว่า หากยังปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปปกติเช่นนี้ ตนแน่ใจว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการตรวจจับสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้ มีผู้รู้เห็นและได้ส่วนแบ่งกันอย่างเป็นกระบวนการหรือไม่ หรือ สุดท้ายแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลนายกอาจมีส่วนแบ่งด้วยหรือไม่ ในฐานะผู้แทนราษฎรจะเดินหน้าตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลในครั้งนี้ รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ องครักษ์พิทักษ์นายกที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยทั้งเรื่องของโควต้าลอตเตอรี่ หรือแม้กระทั่ง เรื่องของงบประมาณที่เกี่ยวกับการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนที่นายเสกสกลมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนายเสกสกลหรือใครบางคน แต่เป็นความโปร่งใสที่รัฐบาลต้องพิสูจน์ว่า คณะทำงานที่ใกล้ชิดกับนายกคือกระบวนการรีดไถเสียเองหรือไม่ อีกอย่างที่ผมอยากฝากไว้คือชาวนาตายเพราะงูเห่าฉันใด นายก อาจตายเพราะเสกสกลฉันนั้น นายณัฐชากล่าว